เนี่ยทุกคนคือเรียกแท็กซี่มา Yes, let's go. คนแท็กซี่ที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มันก็จะมีพวกแบบ Uber Careem อะไรเงี้ย แต่ว่าแท็กซี่วันนี้ที่คิมนั่งก็ คือมันจะเป็นแนวของพวกแบบ Lexus ซะส่วนใหญ่นะที่เนี่ย แต่ว่าที่นี่มันก็จะบอกว่าที่ใช้แอปเรียกเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าแท็กซี่ที่ส่วนใหญ่แบบไม่ค่อยรู้เรื่อง GPS ก็เลยต้องเรียกพวกนี้นะคะ แต่ว่าถ้าแบบแท็กซี่แบบปกติธรรมดาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะคะทุกคน มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมากหรอก แต่ว่ามันก็จะต่างกันเรื่องของราคา แล้วก็เรื่องของกลิ่นบนรถเนี่ยสำคัญมาก เพราะแท็กซี่บางคันกลิ่นเหม็นมาก คารีมกับ Uber จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบแท็กซี่ธรรมดานะคะ ทุกคนวันนี้เป็นกำลังใจให้คิมกับพี่ปีด้วยนะว่าเราจะไปถึงไหม เพราะมันหลายหลายหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> วนรอบที่ 3 แล้วอ่ะ
คือวน วนซ้ายวนขวาวนซ้ายวนขวา
คนละ Resident ตรง
and then keep right
เนี้ยคือราคาแรงมาก
and make a U-turn.
คือถ้าจะอยู่ได้นะราคาแบบจำได้ว่าห้องแถวนี้นะ ที่แฟนเก่าคิมเคยอยู่มันบอกว่าห้องนึงแบบเดือนละแสนกว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แถบนี้
พระอาทิตย์ตกแล้วมึง
น้องคะ ตอนนี้ก็คือแบบ พี่คนขับเขาใจดีมาก เขาพยายามที่จะ พาเราขับถอยหลังแล้วไป <laughs> เพราะมันอยู่ในห้างอ่ะทุกคน มันอยู่ในนาคิวมอลนะ
เอา map ให้ดูสิถ่ายวิดีโอ map ให้ดูว่ามันโค้งขนาดไหน
เนี่ย มันโค้งเยอะมาก
โค้งไปโค้งมาอยู่นั่นนะ
เนี่ย อันนี้คือทางซึ่งโค้งมากๆ เอ๊ะคนมันก็แบบสวยงามเนาะ ก็คือตึกตึกหนึ่งในดูไบ จะพาดูอะไร ก็เป็นอู่จอดเรือนะทุกคน ซึ่งแบบว่าเรือเยอะมาก เพราะข้างหลังอันเนี้ยมันจะเป็นวิลล่าบ้านหลังๆๆๆ คน วันนี้ก็เขาเรียกว่าอย่าหาทำ อย่าหาทำ ก็คือแบบข้ามมา3เลนอะ เพื่อที่จะมาดูพระอาทิตย์ตกอะ นาคิวมอ เจ๊ช่วยบอกน้องหน่อย
แค่นี้
รอ
เลย
โอเค คือแบบว่ามากับพี่อะก็ประมาณนั้นนะพี่เป็นพี่สาวคิมคนรุยมากอะ นางก็จะแบบ active จริงๆแล้วไอ้แทมเนี้ยมันมาได้ แต่สีเขียวแกบอกว่าไม่ได้
เออกูงงมากเลยอ่ะ
อยากจะบอกว่าเราสองคนแต่งตัวดีนะ ดูพี่ปี
สภาพคือแบบ
ดูพี่ปี แต่งตัวดี
สภาพคือวิ่งตอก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 ยังข้ามถนนอ่ะ
แล้วดูครีมวันนี้ก็พร้อมมาก ตัวเต็มมากแต่ต้องวิ่งข้ามถนนน่ะ ไม่ใช่วิ่งธรรมดาทุกคนวิ่งแบบน่ากลัวด้วยอะทุกคนก่อนเราจะถึงทางเข้า ถึงแล้วนะ ไป The view นี่นะคะ
เราลดเยอะนะเว้ย
<laughs> Thanks.
ใช่เราสตาร์บัคใน
ก็อันนี้เราก็ได้ลด 20%เนาะไหนดูตั๋ว ตั๋วสวยปะเจ๊
สวย
สวย
สวยอยู่
ตั๋วสวยมากไปค่ะ
Hi,
Bye.
evening.
Yes. เฮ้ยมันก็มีกิมมิกน่ารักน่ารัก พี่ปีเราเข้ามาในอีกโลกนึงแล้วนะเฮ้ยสวยอ่ะ พี่ปี
เฮ้ยสวยสวย
พี่สวยอ่ะถ่ายโรงแรมสวยอ่ะ
ถ่ายไว้นะเดี๋ยวฉันขอ
สวยอ่ะทุกคน สวย thanks.
<laughs> เสียงหลง
Finally
เสียงหลงแล้วค่ะ
Finally ถึงแล้วอ่ะ
นี่ไง sunset พอดี
จริงเหรอ
ก็เซ็ตไปแล้วไง
เซ็
sunset ไปแล้ว
ตไปแล้วไง
เออมัวหลงอยู่
อุ้ยคือมองลงไปแล้วเสียวอ่ะ มองไปแล้วเสียวอ่ะทุกคนเห็นเบิร์ดอาร์หรอปะ สวยมาก เนี่ยทุกคน souvenir shop เลือกรูปได้ตอนกลางวันสวยมากเลยอ่ะ
ใช่เราต้องมากลางวันด้วยตะกี้เราได้วิวกลางคืน
ใช่ไม่เป็นไร นี่ก็จะเป็นแบบ ของชำร่วยนะ วิว ของชำร่วยอ่ะ เห็นไหมขึ้นป่ะสวยแต่งสวย เริ่มสั่น
อุ้ยกระเด็น
สวยงามอ่ะ มืดแล้ว คุ้มมาก อยากให้มา